นี่คือรายการ ข่าวซุปเปอร์ฮีโร่ จากช่อง100นะครับ จากเน็ตซุปเปอร์ฮีโร่ของลูกๆชื่อว่าแบทแมนโฮสไปเดอร์แมน ซูเปอร์แมน ไอรอนแมนกัปตันอเมริกาเดินเข้าไปงูหนึ่งมันคือ รูกินคน แล้ว
สลับกันไปสลับกันมา
เด็กชื่อว่า เด็กชายกัปตันอเมริกาก็นอนนี่กินเข้าไป กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป
ตัวอ่างลอยประมาณนี้ ครับอันนี้ห้องนอนนี้ก็
จน อยู่ในที่มิติงู
เป็นห้องนอนรองนะครับ
แต่เขา
ไม่ได้มีอะไรก็จะมีไฟแค่หัวนอนนะครับแล้วก็มีแอร์
สามารถออกมาไม่ได้
หนทางกวางเคนะ
จนเพื่อนเขาตกใจ
มีประตูหน้าต่าง
กับน้อง
ก็เป็นบานใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้
นี้ เด็กชาย เด็กหญิงแบทแมนก็
ผนังนี่เป็นการสกรีน เป็นการสกรีนทั้งหมด
ถูกกินไปด้วยอีกราย
ทั้งหลังทั้งข้างในและข้างนอกอันนี้คือสกรีนให้ทั้งหมดเลย
เขาก็
ครับเป็นงานแบบละเอียด
หายไปอีกราย
ดูลักษณะ
นายต่อไปคือนาย
แม่ ไปไหนอ่ะ
โฮ จบ โอ้ โฮ
ดำผักกูดมาเนี่ย
กินข้าวดีกว่าเดี๋ยวกินอิ่มหมดแล้ว
โฮ โก
กินอิ่มหมดแล้วใช่ไหม
อิ่มหมดแล้วแม่เดี๋ยวเราสองคน
เงี้ยหญิง ใจโฮโก จมลงไป
นี่ที่มาเด็กไป
จมลงไปครับ เด็กชายโฮจมลงไปอีกไง นี่ เด็กผู้ที่ไม่ รับปากก็มีเด็กชายซุปเปอร์แมน เดินมา แล้วก็งูนี่คืองูไง มันก็ตกใจอีกแล้วก็อ้า กินเข้าไปครับกินเข้าไป กินเข้าไปครับเขา นะหรอดสองคนเราก็ไม่เข้าไปดีกว่าเราตาย ปิดงูนี่ไว้ดีกว่า นี่คนที่รอดคือ เด็กชายไอรอนแมน แล้วก็กับเด็กชาย ไอรอนแมนครับผม และเด็กที่เสียชีวิตคือเด็กชายแบทแมนเด็กชายกัปตันอเมริกาเด็กชายโฮเด็กชาย
แม่ให้กินอะไรอ่ะ
ซูเปอร์แมนครับผม
กินไหมคะลูก
ก็ยัง
ง่ายเก็บศพของเด็กๆนะ
แล้วก็พอเอาไปกินพรุ่งนี้เช้า
ให้เก็บศพของเด็กๆ
แล้วก็พอแล้ว
ง่ายเก็บศพของเด็กๆทั้งสี่คน
กินพวก
แม่ครับมันนี้เขาได้ยิงไงอ่ะ รถใครอ่ะ
รถที่เขามาส่งของค่ะ
นี่ศพของ สองคนนี้ครับ
บอกเทพ
ก็ศพของซุปเปอร์แมน ใส่ถุงเปล่า นะครับผมใส่ถุงเปล่ากันนะครับ ใส่ถุงเปล่า เทมาใส่ถุงเปล่า ศพของน้องซุปเปอร์แมนก็ใส่ถุงเปล่าซุปเปอร์แมน9 ขวบสไปเดอร์แมน8 ขวบ
ทำได้เหรอ
โฮ9 ขวบ แล้วก็กัปตันอเมริกา9 ขวบ
ได้
ไอรอนแมน9 ขวบ ผิดภาคไปเนี่ยเราอ่านผิดนะ เฮ้ยเราหนาอ่านผิด ขออภัยด้วยครับขออภัยด้วย ขออภัยด้วยนะครับผม ไอรอนแมนก็อายุ9 ปีแล้วนะ9 ปีโอเค คือศพของน้อง ซุปเปอร์แมน ที่โดน งูกินไปเนี่ยข่าววันนี้ก็ได้จบลงไปเพียงเท่านี้ กราบ สวัสดี
ต้องหมุนนะคะหมุนนะ
นะครับ เอ๊ะข่าวก็จบลงแล้วครับสวัสดีครับ โอ้
หมุนหมุนนะ
สวัสดีครับ
ขนมไปนานนาน นานเลยลูก ไม่ใส่อ่ะ
ผิดแล้ว
ร้อนนะ
ภาพเงาอะผิดแล้ว นี่คือศพของน้องนะครับศพของน้องที่เสียชีวิตจากการ งูกินคน และข่าวนี้ ก็ จบลงเพียงเท่านี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ต้องคุณแบบบอก